นะ
นะ
<laughs> มันเล่นตามกี่เนี่ย ครับ
เดี๋ยวกูจะให้
สระปลา
ว่าจะมาหายมาหาย เดี๋ยว ทำมันไปยาว อืม
มาก็มา
ทุกมามันสิไปหายมันไหนได้
เนี่ย
ไปสอนนะว่า
มาปะหมอมีแต่แม่เง่งเลยว่ะ
ตามไปดูอยู่
อ่า
เกลือมาจะหน่อย
ใส่โลวะนี่ถึงโลวะคิดว่า
ถึงบ่บ่ถึงดอกตา ตัวนี้โล โลอยู่ โล
โลยังเนาะ
โลนิดนิดโลโลสองสามขีด ตีไว้โล
ได้ใส่โลมาปิ่งเลย
เอาออกเอาออกทีนี้ออก ไม่ เดี๋ยวทำไม่ไหม้เนื้อปลา ให้ตาก่อนต้มให้ตาก่อน
อือ น้ำจิ้ม ฮอต อุ้ยเกือบโดนแล้วเขาโล โอ้ได้สองตัวแล้วตัวนี้ คอยคอ วัน ว้าดนี่ป่าหลายแต่สั้นได้หน่อยแต่ป่าหลายเนาะ เนี่ยวันโอ้ตัวใหญ่เนี่ย อยู่ในบุงครับดินปับปับปับ ครับ เจอจีโคนกันละ โอ้ป่าหลายสั้นได้หน่อยนึง โอ้ ใส่โลหลายเนี่ยใส่โลหลายเนี่ยโอ้ ตามันติดทางครับ แหล่ง แหล่งศูนย์รวมของป่าเนาะ ป่าอะไรตัวบอกใหญ่เลยวะทางนี้ ใส่โลนี่หลายเด้อนี่นะ นี่ครับนี่โอ้โห ครับใหญ่เติบครับเนี่ย อืมอืมขยุ้มหมดเลย โอ้นี่นี่นี่ขึ้นมานี่แล้วนี่ ไหนวัน ครับ ใส่ห้าขีด นี่โอ้ โอ้เฮ้ยวันจำไม่ได้ได้ใส่ใหญ่วันโชว์ด้วยวัน โอ้ หลุดมือเฉยไปสองสามตัวยังได้ลองนะ
กินเบิร์ดหมาไปกิน ตายรู้เลย
ปลาไหลหลีครับโอ้ยชาติหน่อย
พวกเขาซื้อแล้ว
นี่ครับ วันวันวันโชว์ดูนี่ ใส่ใส่เกือบโลครับนี่
ปลาเนี่ยกิโลสิบเนาะ
โยนขึ้นบนเลยนั่นนะไม่ป่ามัน โอ้ ก็ไหลลงมาคืนแล้วลูกพี่น่ะนะ โอ้ใส่หน่อยไหม อีดีวะอู้ใส่ ใส่โลกัวโลกัวเลยวะ อู้ยป่าไหลดีวะ น้ำแห้งยังเห็นขึ้นมันเลยเลย โอ้อยู่ในร่องมัน โอ้ ซาหน่อยๆแต่ป่ายังหลาย แข็งแข็งเลยแหละ ใช่ไหม อู้ ป่าหลายเองวะ อู้ แล้วดูเขาจับครับดูเขาจับป่าแล้วใส่ใหญ่ๆครับ ใส่โลหลายตัวอยู่นี่ ใส่หลายตัวอยู่ครับใส่โลมัน ไปดูนะ อู้มีใส่หนูใส่หนู อือหือ อู้
พอแล้วพอแล้วตำนี้แหละไม่ต้องเอาไม้ออกเด้อ
อู้ ไอตัวนี้ใส่โลเนี่ยใส่ใส่ตัวเมื่อกี้ได้เนี่ย
นี่นี่มาเบื้องหน้าสูบนี่
อือ
ผลิตขึ้นมาเต็มบึม
ตัวเบลอเลยมัน
นี่นี่นี่โอ้ยใส่นี่
แต่ ธรรมดาสระตัวนี้
เออ
ธรรมดาต้อง
ใส่นี่ครับ
ห้าตัว
บาสนี่
เบลอ รุ่นกิโลกิโล
ใส่โลกว่าครับนี่
แต่ปีนี้ แม่งคนเฒ่าไม่คนแก่ไม่อยู่
นี่ครับตัวนี้ครับโอ้
อยู่สิแล้ว
ใหญ่แหงไงนี่ ใส่โลกว่าอู
นี่มัน้หายหมดเลย
อีตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ครับมองเห็นนิดหน่อยนี่นะอู้บ่ธรรมดาด้วยนี่
ปล่อยไป สาคอยอยู่นี่สองสามทาง
อู้ นี่มาเจ้าตัวใหญ่นี่นะ
ก็แม่นอยู่
ให้มันเบิดก่อน
นี่อ่ะอู้มันจะขึ้นไปไหนเนี่ย อู้
หมอเพลลงมาจับเลย
ใส่ใหญ่ครับเลย นี่ อือ
แล้วก็รู้ด้วยว่าหมาตัวไหนมันแหลก
ใช่วันครับ
เขาไปชี้แตกเหมือน
มันจีลงน้ำเหรอวันจับไปเลยจับเลยจับไปใส่คุยเลยเนี่ยนะ นี่นี่อ่าดูเซียนดูเซียน
มันต้องกุ้งเลย
จับตัวใหญ่ก่อนครับผมนี่นี่นี่
หากินทางคนกินหลายนะ
บบ จับอยู่ป่ะอยู่ป่ะอยู่ป่ะ
จับเบาๆจับปลาจับเบา
นี่ เซียนจับป่า
ๆจับเบาๆเออจับเบาๆ
วันหันมาดูวัน
ใส่ถังมาใส่ถังมา
วันหันเบิ้งหันเบิ้ง นี่วับใส่นี่ไหม โลกว่าได้นี่ เนาะ โอ้หนุนใส่หนุนนี้กัน
ธรรมดาสิบห้าตัวนะ
อืม
ตัวนี้นี่ของแท้ ของแท้ของแท้ดีดิ
อ๋อนั่นลงคืนแล้ววะนั่น ครับได้หลายอยู่ครับอู้ของเขาครับ
โอ้โหตัวนั้นซ้ำสร้างว่ะ ไงพญานาค
ทำสร้างเลยวะ
ซ้ำสร้างดิ
<laughs>
ขี่รถไป ขี่รถกลับไปเลยเหรอ
บอกว่าวันนี้เอารถใหญ่มา
กักิจการนี่ไหมเป็นกิจการตัดผมดีขึ้นยัง
ฮะ ยังยังอยู่คือเราเนี่ยมันก็แย่ตั้งแต่นู่นแหละสามปีที่แล้วนะก็แย่มาเรื่อย
เออต้น ถ้ามันจะซ่า
นิดนึงมั้ง
ๆป่าเอ้ยไม่ใช่ย่างป่าอู้
นี่ไปซอยจับเลย
กินเหล้าขาวมีอยู่ โอ้ยเหล้าขาวก็ถือบ่ เอาเด้อเด้อเอาเด้อ บ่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 กินเหล้าขาวหรอก เอาไปจับปลาดุกแห้ง ครับผม
ลองชิมดูดูปลางะตัวใหญ่เขา
พอจับไปแล้วเปล่า
กูเลยมันอยู่ในขี้ต้มเห็นบ่ดินตะกับกับอืม
ชิมปลาเขาก่อน
จับได้หมดมือละบ่เป็นหยังหรอก
เท่ง
โอ้ยมันเอาไปจับรอยเขาจนละ สองสาม โอ้บ่เขาใหญ่
อืม
เออปลาดุกปลาดุกบ่
โชว์โชว์โชว์หน่อยดิ
อืม
เดินเดินปลาดุกไหมถ้าปลาดุกจะต้องจับมันนะ เอาปลาซ่อนปลาซ่อนนะเอาปลาซ่อนปลาซ่อน
เอามือกวนก็ดู
อืม
ได้ด้วยวัน
ไก่โลอือฮึ
ตามให้หลานเลย จับตรงนี้มา
จับตรงนี้เลยโชว์ดิ
มันอยู่ในขี้ต้มอ่ะโก้ยโก้ยเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็เล่นลงไตอ่ะ
เอาละฟังก่อน
ยาวเนี่ยปลาซ่อนเนี่ย
จะจะข้างมันมาได้เด้อ
มีคนจับป่าหลายครับ
เออ หมาไปกินหมด
เออลงจากเคยเขาไป ท่านเสือ
จับมาแล้วไปกิน
ครับ
พอแล้ว ทำได้ละ
ตามจะน็อกไอ้ตัวใหญ่นี่
<laughs>
หวานขึ้นแล้วบ่
ได้ถังหนึ่ง อืม
เอาแบบเป็นแนวมัน